แล้วก็ใช้ผู้เล่นสำรองที่เป็น
นะจ๊ะ กินตำบักถั่วค่ะ
ผู้เล่นที่เคยลงในสนามมวยโลกอยู่แล้วแหละ ก็เมื่อวานนี้เห็นฟอร์มก็สามารถที่จะ
ตำถั่วตำเองจ้ะพี่น้อง
ทดแทนคุณแข็งแกร่งได้เลยนะคะ
ซื้อเขาก็บ่แซ่บ
เห็นว่าการที่ไปพื้นที่เป็นตัวหลัก
ได้ก็บ่หลาย บ่พออิ่ม
ก็มาดูค่ะว่าวันนี้ฟิลิปปินส์จะ งานหนักเหมือนในวันแรกหรือเปล่านะคะแต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยผู้เล่นก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะคะเป็นตัวเดิมๆทั้งหมดเลยค่ะ
แซ่บ
แล้วก็ความคล่องตัวความเหนียวของฟิลิปปินส์ยังอยู่นะคะจากการเล่นเมื่อวาน
พี่น้องกินข้าวยังจ้า
ซึ่งเวียดนามก็น่าจะ เล่นยาก
มีหยังแล้วเนาะ
เดิมแต่เดี๋ยวต้องมาดูค่ะว่าวันนี้เวียดนามหลังจากที่เราเอา
พี่น้องเฮาหลาย
หลังจากที่เวียดนามเอาทีมสำรองลงมาแล้วเนี่ยจะมีการ
เช้ามาก็สวัสดี
ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนี้นะครับอยากให้โฟกัสไปที่ผู้เล่นที่ทำแต้ม
เที่ยงก็สวัสดีแลงก็สวัสดี ม่วนเด้เนาะพี่น้องเนาะ
ของทั้งสองทีมเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องไปดูทางด้านของฝากฝั่ง
ตื่นเช้าก็มีคนเว้านำ มีสวัสดีนำ
ในทางด้านของ
พี่น้องว่าคือข่อยบ่
ฝากฝั่งของเวียดนามนะครับ วีที่ทูฟินนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ตะกี้บ่มี พี่น้องนั่น
ใช่
อัดไปแปดแต้มด้วยกันนะครับ
มันมีไผเอิ้นกินข้าวจักเทื่อ
และโดยเฉพาะเซตที่สามนี่เธอทำถึงแปด
มาเฮ็ดคลิปเรียวนี่ล่ะ
ค่ะ
พี่น้องก็หลาย
เป็นคนที่น่าสนใจนะในทางด้านของหัวเสาครับ
หมู่ก็หลาย
ส่วนทางด้านของฝากฝั่งในทางด้านของฟิลิปปินส์นะครับทางด้าน
เอิ้นกินแต่ข้าว
ต้องไปจับตา
สวัสดีเบิดมื้อม่วนดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ
โซโลมอนนะครับที่ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับก็คือทำไปสิบสามแต้มซึ่งจริงๆเนี่ยทางด้านของโซโลมอนตั้งแต่สนามแรกแล้วนะครับเธอค่อนข้างจะเป็นตัวที่ทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
เฮ็ดไปพี่น้อง
ก็
สู้ๆกันไป
โซโลมอนเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ป่วน
มีหยังก็มาเว้าสู่ฟังกันเด้อ
เวียดนามจนสามารถที่จะเอาชนะเวียดนามไปได้เซตหนึ่งในสนามแรก
มื้อนี้วันแม่
ก็เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งเลยค่ะสำหรับโซโลมอนค่ะ
บ่ได้มีงานไปไสจ้ะพี่น้องจ๋า มาเว้าสู่กันฟัง
มูเตะระหว่างทางด้านของ วินกับทางด้านของโซโลมอนคิดว่าวันนี้ใครจะทำได้ดีกันแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบเรื่องรูปร่างแน่นอน
แซ่บพี่น้อง
โซโลมอนเนี่ยสูงกว่า
ใส่ประกอบก่อน
ใช่ค่ะจริงๆจะบอกว่า
อืม
ทักษะการเล่นของแต่ละคนเนี่ยมันน่าจะสูสีกันเวียดนามอาจจะเหนือกว่านิดนึงแต่ว่ามันอยู่ที่รูปแบบการจ่ายบอลหรือว่าการเล่นของระบบทีมของทั้งสองทีมด้วยนะคะว่าสามารถที่จะฉีกบล็อกหรือว่าหนีผู้เล่นแดนหน้าได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็อยู่ที่แต่ละทีมด้วยค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องนะครับที่นะครับตอนนี้เราไปดู
อันนี้น้ำตก
line up ของทั้งสองทีมหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราไปดูทางด้านเวียดนามนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะมีทางด้านของหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ
น้ำตกหมูจ้ะ กับข้าวยัง
หรือที่ส่วนนะครับ
กับบะสุ
หมายเลขเก้านะครับ
ตำบักหุ่ง
หรือที่ทุยนะครับหมายเลขสิบหกครับ
ตำบักถั่วตำบักแตงนะพี่น้อง กินแล้วมีแห้ง
ลิที่ทูฟินะครับแล้วก็หมายเลขสามนี่ก็ถือเป็นหนึ่งซุปเปอร์สตาร์นะครับฟราซิโออันนะครับส่วนลิทิลุยนะครับก็พร้อมลงสนามแล้วก็เซตเตอร์วันนี้นะครับก็ตามคาดนะครับเป็นทางด้านของตัวที่คิมจัวนะครับแล้วก็ทางด้านของเลอที่ทะเลก็จะเป็น
สูตรสัตว์ คลิปหยังมีสาระก็
ลิเบโร่ครับ
สู้
เราไปดูของฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับฟิลิปปินส์เนี่ย
คลิปกินข้าวบ่ได้จ้ะพี่น้อง พี่น้องว่าคือข่อยบ่
ตามที่เราดูนะครับเบื้องต้นก็จะมีฝั่งซ้ายจะเป็นด้าน
ลงคลิปหยังก็สู้กินข้าวบ่ได้
อีวานเจเน่นะครับอาริซิกนะครับแล้วก็มีอาริซาโซโลมอนตัวหลักที่เราบอกไปครับ
พี่น้องหิวตำข่อยแม่นบ่นั่น เกิดน้ำลายเด้นั่นน่ะ
อิโนวามายานะครับก็มี
เกิดน้ำลายเด้หูเด้เด้นั่น
ไมเลอร์นะครับ ก็จะเป็น คาเมลลาบิน่านะครับตัวเสาก็จะเป็นทางมิคาเอล่าลูเมส
ไปหามากินซะไป
ก็ลิเบโร่ก็เป็น โรมาโบโรมอฟนะครับ
จ้าพี่น้อง
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเวียดนามถึงจะเป็นผู้เล่นสำรอง
กินหยังก็แซ่บเบิด
แต่ว่าเป็นตัวที่ลงไปเล่นได้หลากหลายทดแทนทีมหลักได้เลยนะคะแล้วก็ผลงานเมื่อวานนี้ก็เอาชนะอินโดนีเซียไป สามศูนย์ นี่คือฟอร์มการเล่นนี่ยอดเยี่ยมเลยนะคะอยู่ที่ว่าวันนี้ฟิลิปปินส์จะปรับรูปเกมยังไงเพื่อที่จะเอาชนะเวียดนามให้ได้ค่ะ
โหบายจ้า
สำหรับการถ่ายทอดสดเราสนับสนุน
ภาษาเขมรบ้านฉัน
โดยโดบไมตาวิตามินบูสเตอร์
ว่าโหบาย
นมถั่วเหลืองไวตามิล ไดนามิกคอมมอนเรลซินเทติกจาก พี ที ลูบิแคนส์
โหบายบองบอกสแนก
ซัมซุงกาเล็กซี่ สี่ ฟลิป ห้า บริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด
บอกสแนกบอกคนเองจ้ะ
รู้ใจประกันออนไลน์ คอเกต
ฮะ
เครื่องปรับอากาศแคเรียคอปเปอร์สิบเอ็ด
ปะติงกี้ก็มันทอ
ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาเนสโซน่า
ยำมันดังจัด ถ้าเอ็มบอกโอน
ดู
บอกคนเองนึงจูนึงฮอก็
เรื่องราวน่าสนใจนะครับที่น่าติดตามในวันนี้นะครับช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับกลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับ
ตามใจชอบ no បងប្អូនស្រុកស្រែយើងយ៉ាងណាស្រុកមិនរួស្រុកក្រៅជាល្អសុខសប្បាយអីចាตอนนี้ ดูไอ้มโหบายเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ